เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคทาเย ตรัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขะเว อันตาปะพะชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชนิโก อนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานยสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานยสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสมทิฏฐิสมสังกปโปสมวาจาสมกัมมันโตสมอาชีโว สมวยโมสมสติสมสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนากรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานยสังวัตติ อิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสขสหคตาตรัตราตตราภินันทินีสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะเสสวิลาคนิโรโทจาโคปฏินิสโค มุตติอนารโยอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทีทังสมทิฏฐิสมสกปโปสมวาจาสมกัมมันโตสมอาชีโวสมวยโมสมสติสมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังตสัจฉิกะตัพพันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังปาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวัทสาการังยถาภูตังยานทัสนังนสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมปะ สัสสมณพรัมมณิยาปชายสไทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทังอโหสิอะทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสะพรัมมเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิธามโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนวยากรณสมิงพัญญมาเนอยัสสมโตโกนทัญญสวิรชังวีตมรังธรรมจักขุง อุทปาทิยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเต จะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพมกยิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยวพมโรกาสัทโทอภุคชิอยัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทันโยตเววะนามังอาโหสิติ